นอนขวางแม่ทำไม หืม นอนขวางทำไมอะ ฮะ นอนขวางทำไมอะ เป็นไร หืมมานอนขวางทางเนี่ย ฮะ มันทำมาพ่อ มันกวน ไข่ตุ๋นเป็นไรฮะ เป็นไรนอนขวางทางเนี่ย <laughs> ฮะ เปิดไฟเลย
โอ้
เปิดตรงไหนเนี่ย ข้างนอกข้างใน
ข้างนอก
อ๋อ ไข่ตุ๋นมานอนขวางทางแม่ทำไมเนี่ย หืม ไข่ตุ๋นเป็นไร ทำ
จะเป็นอะไร
นุ่ม ฮะ
มันจะเป็นอะไร มันยังกินงับงับงับอยู่
นอนขวางทางทำไมไอตัวใหญ่ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มทางเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย25แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อยา แก้หมัดเห็บ ถ่ายพยาธิ ไปลุกไปเร็ว ลุกเร็ว ไปลุกไป บอกให้ลุกมาลุกพรวดเลย ไป จะไปเดินไหม ไปเดินไหมมาเดินมา ลงมาลงมาเดินกับแม่มาเร็วมา ลงมาเร็วมา มาไม่ต้องกลัวพี่มอมหรอก มาที่มา มาเลยไม่ต้องกลัวหรอก มาเลย มาเลยมาเดินมา มาเร็วมา มาไข่ตุ๋นมา เร็วมาเดินมา โอ้ทำไมอ่ะเรียกใคร เรียกใครมาเต้มาเดินมา ลงมา ให้ลงก็ไม่ลงเวลาเนี้ยมา ฮะ
ถ้าตรงนั้นนะมันไปเมฆตรงนั้นนะไปอยู่กกอก
เออสวย นะ
บางตึก
เออ